สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องพลับแม็คโครซิ่งไทยแลนด์ อ่ะครับ คลิปนี้คลิปที่ 2 กับเจ้า CAT 323 GC New Logo นะครับ โอ้ ไวมากเลยครับ นี่ตัวนี้ โอ้โห ไวทุกจุดทุกระบบจริงๆ อย่างที่เขาลือกันเขาว่ากันเลยครับ ใครว่าแคทช้านี่เลยครับ ดูครับ พูดผิดพูดใหม่ได้นะครับ ใครว่าแคทช้า มุงกีเน็ต มันเริ่มเลย 1.2 คิวนะครับนี่ สูงมันเริ่มเลย ความสูงนี่น่าจะที่140นะครับ ไม่แน่ก็กว่านั้น หรือต่ำกว่านั้น มุงกี5ฟันครับ แต่ฟันผุหมดแล้ว ต้องเปลี่ยนฟันใหม่แล้วนะลูกพี่ โอ้วิดีโอสั่นครับ ถือมือเดียว คนขับเนี่ย ขับสะใจมากเลย ลัลเลอร์8ตัวแคเรีย2ตัวนะครับ เครื่องยนต์6สูบเทอร์โบความเร็ว มีกล้องดักน้ำ ก็ มีระบบ พัดลม เป่าออก แล้วก็เป่าเข้านะครับ เอ๊ะใช่หรือเปล่า ได้ยินมาคร่าวๆแบบนี้นะครับ แคทตัวนี้ไม่ต้องเป่าฝุ่นนะครับ แค่ถอดออกมาแล้วก็เคาะเทคโนโลยีเขา ทันสมัยเขาเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับนี่ ไม่ต้องเป่ากองเลย นะครับ สะดวกสบายแค่ถอดออกมาเคาะเฉยๆ เคาะ 2-3 ทีฝุ่นก็ออกหมดแล้วครับ ฝุ่นนี่เป็นกองเลย แต่ถ้าทำงานแบบนี้ฝุ่นไม่น่ามีนะครับนี่ ดินเปียกด้วยฝนตก มุมนี้ย้อนแสงหรือเปล่าครับนี่ เปลี่ยนหน่อยครับ เปลี่ยนมุมหน่อย เลยครับบั้นท้ายของเขา สัญลักษณ์สติกเกอร์ New Logo นะครับ สวยจริงๆ กล้องมองหลังนี่เขาจะซ่อนไว้นะ อ้าว เอา <laughs> ปรับระดับให้เข้ากันนะครับนี่ ช่วงล่าง LC นะครับ กาดกันแท็ก2ตัวให้มา2ตัวเลยนะ ยังแน่นเปี้ยอยู่ครับบุงกี รถปีกว่ายังแน่นตึ๊บเลย อย่างว่าครับของแคทเขาทนทุกอย่าง นานๆทีจะเปลี่ยน โคตรไวเลย เอาเห็นเต็มคันไปเลยนะครับ ไฟส่องสว่างนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ สว่างทุกดวง โอ้โหหอนหอน ชอบเสียงหอนมากเลยครับนี่ นะครับ คลิปนี้จะไม่พูดละ ให้เสียงรถบรรยายแทนเอานะครับ วิดีโออาจสั่นหน่อยนะครับเพราะถือมือเดียว เมื่อยก็เปลี่ยนข้าง <laughs> ขยับแล้วครับ โอ้โห นี่พันท้ายเต็มเต็ม งองอหอนจริงๆ หอนแบบสะใจมากเลยครับเนี่ย ช่วงนี้ก็น่าจะได้เห็นคันนี้บ่อยๆแล้วนะครับ จนกว่าเขาจะกลับ ก็ไม่ได้เห็น <coughs> โอ้โห เป็นลูกลังนะครับนี่ เป็น ลูกลังนิดนึง แล้วก็เป็นชั้นดานเลย ต้องเจาะ โอ้ <coughs> บั้นท้ายนี่เขาโหโคตรสวยเลยอะ ว้าวว้าวว้าว น้ำซับที่นี่แรงมากเลยครับ น่าจะหยุดไหลสักประมาณพรุ่งนี้แล้วครับ พรุ่งนี้ เที่ยงเที่ยงบ่ายๆ แล้วก็น้ำก็จะนิ่งนะครับ ไหลเอื่อยๆ โอ้โห ฝนอะไรเนี่ยมันตก หน้านี้เนี่ย เดือนพฤษภา ตัวนี้อาจจะแรงกว่า Next Gen อีกนะครับ Next Gen นี่เขา จะ แรงเขาจะน้อยกว่านี้ รีดแรงม้าได้ 185 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์รหัสก็ อะไรอะลืมแล้ว C6.1 หรือเปล่า ลืมแล้วนะครับ ว้าวว้าวว้าว โอ้บิดตัวครับบิดตัว ที่เอียงครับ โอ้โห บิดโคตรไวเลย โอ้โห ฝีมือนี่ต้องยกให้เขาแล้วนะครับนี่ ถ้ารถอาจารย์เร็วแบบนี้เนี่ย สุดยอดเลยครับ ของค่ายคมสุเขานะ ที่รถอาจารย์ขับ อาจารย์ก็เคยขับตัวนี้มาแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนั้นจะเป็น เวอร์ชั่นเก่านะครับ CAT 320ตัวนั้นเป็น โลโก้สติกเกอร์ตัวเก่า แต่เป็นเครื่อง4สูบนะครับ ตัวนั้น แดดออกยามเย็น ยืดสุดไปเลย เอาครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับชมกันคลิปหน้าต่อสวัสดีครับ